ข่าวดีวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้ บัตรคนจนเตรียมรับเงิน โอนให้พร้อมกันทั่วประเทศ กดเงินสดใช้ได้ เงินอะไรใครได้บ้างดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ หลังจากผ่านพ้นการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือบัตรคนจน และเปิดให้ผู้ที่ลงทะเบียนผ่านยืนยันตัวตนมาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเริ่มใช้จ่ายบัตรคนจนรอบใหม่ไปตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งผู้พิการสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีบัตรประจำตัวคนพิการและได้รับเงินเบี้ยความพิการ กรมบัญชีกลางกระทรวงคมนาคมได้โอนเงินเพิ่มผู้พิการ สองร้อย บาท เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ซึ่งถือเป็นงวดสุดท้ายสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเดิม หลังจากนั้นเริ่มมีคำถามว่า เงินเพิ่มเบี้ยความพิการสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เงินจะเข้าวันไหน เพราะเริ่มมีการใช้จ่ายตามเงื่อนไขไปแล้ว ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับผู้ที่ยืนยันตัวตนผ่านแล้ว ซึ่งล่าสุดกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังก็ได้เคาะวันเงินเพิ่มผู้พิการแล้ว โดยกรมบัญชีกลางจะโอนเงินเพิ่มเบี้ยความพิการให้ทุกวันที่ ยี่สิบ ของเดือน เริ่มวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ โดยการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประชาชนของผู้พิการ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ด้วยนะคะ ที่จะได้รับเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการเร็วขึ้นในแต่ละเดือน โดยกรมบัญชีกลางจะโอนเงินให้ทุกวันที่ ยี่สิบ ของเดือน โดยวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้จะได้รับเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการ สองร้อย บาทเป็นเดือนแรกสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ